ลักษณะของอาการที่ไอ้2 indicator ที่ผมชี้ไปคือไอ้ downside ในเชิงประมาณการนะครับกับเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยภาพมันไม่เปลี่ยน ถ้าเรามีสินทรัพย์อยู่ 100% นะครับสินทรัพย์ลงทุนนะ 100% นะครับให้แบ่งเป็นหุ้นไทยเนี่ย 30% นะครับทีนี้นะครับในส่วนที่เหลือนะครับที่เป็นหุ้นเนี่ยนะครับเน้นไปทางไหนนะครับส่วนใหญ่นะครับผมจะเน้นไปในหุ้นประเภทที่ให้
อืม
dividend yield ที่สูง
ณยามที่ SET หลุดเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 200 วันลงมา หลุดแนวเคยเป็นแนวรับสำคัญแถวแถว
ครับ
1640 ลงมาด้วยเนี่ย เซ็ตโหมดนี้เราควรปรับโหมดอย่างไร เป็นโหมดระมัดระวัง หรือโหมดในการกล้าทยอยเข้ามาเก็บกันแน่ครับพี่เทิดครับ
ครับจริงๆต้องบอกว่าเป็นโหมดที่ยังต้องระมัดระวังอยู่นะครับเพราะอย่างที่ผมบอกว่า ลักษณะของอาการที่ไอ้2 indicator ที่ผมชี้ไปคือไอ้ downside ในเชิงประมาณการนะครับกับเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยภาพมันไม่เปลี่ยน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังเห็นอะไรที่ต้องถือว่ายังอยู่ในภาวะที่มีความเสี่ยงอยู่นะครับทีนี้นะครับถามว่าโอเคแล้วพอร์ตเนี่ยจัดยังไงนะครับก็คือว่าถ้าสมมุติพอร์ตหุ้นอย่างเดียวนะหุ้นไทย 100% นะครับซึ่งจริงๆผมให้ภาพใหญ่ก่อนนะครับในเชิงของการทำ asset allocation เนี่ยนะครับเอเชียพลัสเราแนะนำว่าถ้าเรามีสินทรัพย์อยู่ 100% นะครับสินทรัพย์ลงทุนนะ 100% นะครับให้แบ่งเป็นหุ้นไทยเนี่ย 30% นะครับหุ้นต่างประเทศนะครับหรืออาจจะบวกตราสารต่างประเทศตราสารหนี้ต่างประเทศด้วยก็ได้อีก 30% นะครับตราสารหนี้ไทย 20% นะครับการลงทุนทางเลือกนะครับอันนี้หมายถึงพวกอาจจะเป็นREIT Property Fund นะครับหรือว่าตัวทองคำอะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นตราสารพวก Hybrid ELN FCN Structure Note อะไรก็แล้วแต่พวกนี้เนี่ย 10% แล้วอีก 10% เนี่ยนะครับผมเก็บเป็น Money Market นะครับอันนี้คือพอร์ตของสินทรัพย์การลงทุนตัวใหญ่นะครับแต่ถ้าดึงมาเฉพาะหุ้นนะครับเฉพาะหุ้นไทยที่ผมบอกว่ามี
อืม
30% ของพอร์ตใหญ่นะ ถือซะว่า 30% นี่คือ100แล้วกันสำหรับหุ้นไทย
อืม
นะครับตอนนี้นะครับผมสำรองเงิน นะครับไว้ประมาณสัก 25% นะครับจริงๆเนี่ยระดับของ
อืม
cash นะสำหรับพอร์ตที่ผมจะซื้อหุ้นเนี่ย นะครับ ผมเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่เห็นตัวเลข GDP ออกมาแล้วแค่ 1.4% เนี่ย ผมเริ่มเก็บ cash แล้ว 10% นะครับถัดมาผมก็ค่อยๆ trim หุ้นออกนะครับแล้วก็เก็บ cash เนี่ยเพิ่มมากขึ้นจนกระทั่งตอนนี้เนี่ย cash ผมมีประมาณ 25% นะครับทีนี้นะครับในส่วนที่เหลือนะครับที่เป็นหุ้นเนี่ยนะครับเน้นไปทางไหนนะครับส่วนใหญ่นะครับผมจะเน้นไปในหุ้นประเภทที่ให้
อืม
dividend yield ที่สูง นะครับผมถือว่า dividend yield ที่สูงเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่เป็นเบาะรองอะนะครับที่ดูแล้วค่อนข้างจะเป็นอะไรที่นุ่มหน่อยนะครับคือตกไหมตกนะครับแต่ตกลงบนเบาะไม่ได้ตกลงบนพื้นหินปูนซีเมนต์นะครับหรือว่าในเหวลึกเนี่ยผมว่าอันนี้ก็โอเคนะครับเพราะยังไงยิวเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับแล้วดีมากกว่านั้นเนี่ยถ้ายิวมันสูงพอนะครับมันจะเป็นตัวค้ำยันนะครับทำให้ราคาเนี่ยไม่ลงก็ได้ นะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมว่าองค์ประกอบหลักเนี่ยเป็นพวกหุ้นปันผล นะครับจะเป็นส่วนใหญ่ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะมีที่ไปตามธีมในแต่ละช่วงเวลาบ้างนะครับอย่างเช่นหุ้นพวกค้าปลีกนะครับหรือไม่ก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มพวก
อืม
ธนาคารพาณิชย์บ้างอะไรบ้างนะครับซึ่งบางตัวก็ให้ dividend ด้วยเหมือนกันก็ถือว่าเป็นไฮบริดไปนะครับบางทีก็จะเป็นหุ้นกลุ่มพวกอาหารเครื่องดื่มบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่า
ครับ
หลักๆเนี่ยนะครับจะเป็นหุ้นที่มี dividend yield ที่ support อยู่ด้วยครับ
ครับนะถ้าเจาะเฉพาะสัดส่วนที่ถือครองในหุ้นไทยพี่เทิดบอกว่าได้ลดการถือครองหุ้นลงแล้วก็เพิ่มการถือครองเงินสดมากขึ้น นะตอนนี้ถ้าใน 100% นะ หุ้นสัก 75 เงินสดสัก 25 จากก่อนหน้านี้เนี่ยหุ้นเต็มๆนะครับอันนี้เฉพาะสัดส่วนหุ้นไทยนะตอนนี้หุ้น
ครับ ครับ
75 เงินสด 25 และในหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่ในหุ้นเนี่ยก็จะเน้นหุ้นปันผลสูงแล้วก็อาจจะมีแทรกๆไปด้วย sector ค้าปลีกหรือว่าธนาคารที่จ่ายปันผลสวยๆบ้าง ฉะนั้นคำตอบก็คืออยู่ในโหมดเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่เทิดครับ นะ
ครับใช่ครับ
ครับ ท่านที่ถามมาสำหรับหลักสูตร Basic Technical นะครับนี่คือหลักสูตรฮอตตลอดกาลของทาง Money Plus Special เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์เปรมสุขชลธารวานิชนะครับมาปูพื้นเรื่องของการใช้เครื่องมือทางเทคนิคแบบปูพื้นฐานเนี่ย เวลาก็จัดเต็มและอาจารย์เนี่ยสอนแบบ นะ โฟกัสไปทีละขั้นทีละตอนอยากให้มือใหม่นะที่สนใจทางด้านเครื่องมือทางเทคนิคเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเมื่อฐานแน่นเนี่ยโอกาสจะไปต่อยอดเนี่ยมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับสนใจก็เชิญนะครับสำหรับ Money Plus Online 001 Basic Technical โดยท่านอาจารย์เปรมสุขชลธารวานิชนะครับ สนใจก็นะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สามารถติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินได้เลยนะครับส่วนหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ สำหรับท่านที่ไม่ใช่สายเทคนิคนะครับโปร19เป็นอีกโปรหนึ่งที่นำมาแนะนำกันในวันนี้นะครับสำหรับ YouTube Marketing และ Marketing on TikTok นะครับนี่คือ2หนังสือคุณภาพจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะสนใจก็เชิญนะครับสนใจก็ เชิญได้เลย นะสองเล่มนี้นะครับราคาพิเศษแล้วก็ นะส่งฟรีด้วยนะครับราคาพิเศษแล้วก็นะส่งฟรีด้วยนะครับสนใจง่ายๆก็สแกน QR Code หน้าจอนะครับ สแกน QR Code หน้าจอติดต่อโดยตรงกับทางทีมแอดมินได้เลยนะครับ